มหาทุกตะ ผู้มีฝนรัตนชาติตกท่วมบ้าน ตอนที่ 5 จากตอนที่แล้ว ได้กล่าวถึงมหาทุคตะ ที่กำลังจะไปรับพระมาฉันภัตตาหารที่บ้าน แต่ได้พบกับท้าวสกะ ที่อยากจะได้บุญด้วย มาขออาสาทำกับข้าวให้ โดยไม่คิดค่าจ้าง แต่ทรงขอเปลี่ยนเป็นบุญแทน เมื่อเขาอนุญาตให้ท้าวสกะเข้าไปทำอาหารในบ้านแล้ว ก็ออกไปรับพระ แต่เมื่อไปถึงที่ที่เขาจัดแบ่งพระ บุรุษผู้เป็นบัณฑิตกลับบอกว่า ลืมจดพระของมหาทุคตะไว้ และได้แบ่งพระให้คนอื่นไปหมดแล้ว มหาทุคตะเสียใจมาก ร้องไห้พรรณนาถึงความยากลำบากของตน บอกว่า อย่าให้ตนเสียความตั้งใจเลย ขอพระให้เขาสักรูปหนึ่งเถอะ แต่บุรุษผู้เป็นบัณฑิตก็บอกว่า ได้แบ่งไปหมดแล้ว และก็ไม่มีใครยอมแบ่งพระให้แก่เขาเลย ในที่สุดจึงแนะนำให้มหาทุคตะ ไปอาราธนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระวิหารด้วยตัวเขาเอง มหาทุคตะ จึงมุ่งหน้าไปสู่พระวิหารด้วยความหวังสุดท้าย เมื่อเขาไปถึง พระราชาได้ตรัสกับเขาว่า มหาทุคตะ ยังไม่ถึงเวลาอาหารเธอมาทำไม ที่ตรัสเช่นนี้ เพราะเคยเห็นเขามารอรับอาหารที่เหลือจากพระภิกษุในวันก่อนๆมหาทุคตะจึงกราบทูลว่า ข้าพระองค์ทราบว่าไม่ใช่เวลาอาหาร แต่ข้าพระองค์มาเพื่อถวายบังคมพระศาสดา กล่าวดังนี้แล้ว จึงซบศีรษะลงที่ธรณีพระคันธกุฎี เขาถวายบังคมด้วยเบญจางคประดิษฐ์ กราบทูลว่า ผู้ที่ยากจนกว่าข้าพระองค์ในพระนครนี้ไม่มีพระเจ้าค่ะ ขอทรงเป็นที่พึ่งแก่ข้าพระองค์เถิด ขอทรงทำความสงเคราะห์ข้าพระองค์ด้วยเถิด พระศาสดา ทรงเปิดพระทวารพระคันธกุฎี ทรงนำบาตรมาประทานในมือของเขา ขณะนั้น เขารู้สึกเหมือนได้สมบัติจักรพรรดิทีเดียว เพราะเป็นธรรมเนียมว่า เมื่อพระบรมศาสดาประทานบาตรให้ใคร ก็ต้องเป็นบุญของคนนั้น ใครจะแย่งบาตรจากคนนั้นไปไม่ได้ ดังนั้น เมื่อพระบรมศาสดา ประทานแก่มหาทุคตะไปแล้ว พระราชาจึงได้แต่ตรัสอย่างนี้ว่า มหาทุคตะ เธอจงให้บาตรของพระศาสดาแก่พวกเราเถอะ เราจะให้ทรัพย์1,000หรือ100,000แก่เธอก็ได้ เธอน่ะเป็นคนเข็นใจ จงเอาทรัพย์เถิด จะเอาบาตรไปทำไม มหาทุคตะตอบว่า วันนี้น่ะ ผมไม่ต้องการทรัพย์ แต่ผมจะให้พระศาสดาเสวยภัตตาหารของกระผม ขอท่านอย่าเอาทรัพย์มาล่อผมเลย หลีกทางให้ผมเถอะ พวกเศรษฐีทั้งหลาย ต่างก็เข้ามาอ้อนวอนขอบาตรจากเขา เมื่อไม่ได้บาตร จึงต่างก็แยกย้ายกันกลับไป ฝ่ายพระราชาทรงดำริว่า มหาทุคตะ แม้ถูกเขาล่อโดยทรัพย์ ก็ไม่ให้บาตรของพระศาสดา แต่อาหารของมหาทุคตะนี้ จะเหมาะสมกับพระศาสดาหรือ แต่ก็ช่างเถอะ เมื่อมหาทุคตะนี้ถวายอาหารเสร็จ เราจะนำพระศาสดาเข้าไปในวัง ถวายอาหารที่ประณีต ที่เขาจัดไว้สำหรับเรา ดำริฉะนี้แล้ว จึงได้ตามเสด็จไปพร้อมกับพระบรมศาสดา ขณะนั้น ท้าวสกะเทวราช ทรงปรุงอาหารเสร็จแล้ว ด้วยกำลังแห่งเทวฤทธิ์ ทรงปูอาสนะที่สมควรเป็นที่ประทับของพระบรมศาสดา แล้วประทับนั่งคอยอยู่ เมื่อมหาทุคตะ นำพระบรมศาสดาเสด็จมาถึง จึงกราบทูลว่า ขอพระองค์เสด็จเข้าไปเถิดพระเจ้าค่ะ เรือนของมหาทุคตะนั้นมีหลังคาต่ำ ผู้ที่จะเข้าไปต้องก้มศีรษะ เหมือนว่ากำลังทำความเคารพ จึงจะเข้าไปได้ แต่ว่าวันนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จเข้าในเรือนของเขา โดยไม่ต้องก้มพระเศียร เพราะในเวลาเสด็จเข้าไปนั้น แผ่นดินได้ยุบลง พร้อมกับหลังคาเรือนได้สูงขึ้น เพราะผลแห่งทานที่พระองค์ได้สั่งสมไว้ดีแล้ว พระบรมศาสดาเข้าไปแล้ว ได้ประทับนั่งบนอาสนะที่ท้าวสักกะทรงปูไว้ เมื่อพระศาสดาประทับนั่งแล้ว พระราชารับสั่งกับเขาว่า มหาทุคตะ แม้เธอจะไม่ให้บาตรของพระศาสดาแก่เรา ขอเราดูหน่อยสิ สักการะที่เธอจัดไว้ถวายพระศาสดาน่ะเป็นอย่างไร แต่ด้วยพุทธานุภาพและเดชของท้าวสักกะ ทำให้พระราชาไม่อาจจะเปิดภาชนะอาหารด้วยพระองค์เองได้ ท้าวสักกะจึงได้เปิดฝาถ้วยข้าวยาคู และภัตตาหารออก ให้ทรงทอดพระเนตร เมื่อฝาของภาชนะถูกเปิดออก กลิ่นเครื่องอบอาหาร ได้หอมตลบไปทั่วพระนคร พระราชาทรงทอดพระเนตรแล้วก็ทรงอัศจรรย์ใจถึงกับตะลึง ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันคิดว่า อาหารของมหาทุคตะ คงจะไม่ประณีต ข้าพระองค์ตั้งใจว่า เมื่อมหาทุคตะถวายแล้ว จะนำเสด็จพระองค์เข้าไปในวัง จะได้ถวายอาหารที่ประณีตที่เขาจัดไว้ ถึงได้ตามเสด็จมา แต่ว่าอาหารของมหาทุคตะ กลับประณีตอย่างไม่น่าเชื่อ หม่อมฉันไม่เคยเห็นอาหารอย่างนี้เลย ตรัสดังนี้แล้วก็รู้สึกละอายพระทัย จึงถวายบังคมลาพระศาสดา แล้วเสด็จกลับไป ส่วนมหาทุคตะและภรรยา ได้ถวายข้าวยาคูและภัตตาหาร แด่พระบรมศาสดาโดยเคารพ พระบรมศาสดา ได้ทรงทำภัตกิจเสร็จแล้ว ทรงทำอนุโมทนา ตรัสถึงอานิสงส์ของการถวายทาน ให้มหาทุคตะและภรรยา ปลื้มใจในผลบุญ แล้วก็เสด็จลุกจากอาสนะ กลับสู่พระวิหาร